สวัสดีครับ ผมโทนี่นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมา แนะนำระบบนะครับที่ทำการ integrate ระหว่าง Google Drive กับระบบภายในมหาวิทยาลัยเข้าด้วยกันนะครับ สามารถที่จะแก้ไข PDF บน Google Drive ได้เลยนะครับ เนื่องจาก ปัจจุบันเนี่ยตัว Google Drive เนี่ยนะครับที่เป็นไฟล์ PDF นะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาเขาจะไม่ได้มีเครื่องมือที่เป็น Editor ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ ลองทดสอบแล้วก็ทำการสร้างตัวส่วนเสริมขึ้นมาบน Google Drive แล้วก็ใช้งานได้อย่าง smooth แล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามัน มีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ก็ทำการคลิกขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดด้วยนะครับ เราก็จะเห็นตัวส่วนเสริมตัวที่ชื่อว่า Digital ขีด Sign ขีด PSRU แบบนี้นะครับ ท่านที่เข้ามา ครั้งแรกนะครับ จะยังไม่มีตัวส่วนเสริมตัวนี้นะครับ ให้เราทำการติดตั้งตัวส่วนเสริมตัวนี้ก่อน โดยการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการค้นหา ในส่วนของ Google Workplace Marketplace ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ ค้นหาคำว่า PSRU นะครับ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันให้เราทำการติดตั้งนะครับ ชื่อว่า SIGN PDF ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ผมก็ทำการ Publish ไว้ ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะติดตั้งได้เลยครับ ผมได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะถอนการติดตั้งได้นะครับ เมื่อเริ่มการติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับ ให้ทำการ refresh 1ทีนะครับ ก่อนที่จะทำการใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ refresh นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ถูกอัปเดตนะครับ พอทำการ refresh นะครับ ก็ทำการเปิดแล้วก็ทำการเปิดด้วย Digital Sign ขีด PSRU นะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรามาดูฟังก์ชันนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ ตัว Editor ที่ผมทำการพัฒนาร่วมกับ ตัวนี้นะครับ Google Drive ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันหลักๆเลยนะครับ เขาจะรองรับ Multi Page นะครับ สามารถที่จะค้นหา ไปยังหน้าต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมเข้านะครับ ซูมออกแบบนี้นะครับ สามารถอำนวยความสะดวก สามารถปรับสเกลอะไรต่างๆได้นะครับ หรือว่า Page Fit อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่ทำได้ ครับ จากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะไฮไลท์ข้อความได้นะครับ แบบเวลาเราจะต้องการที่จะเน้นคำอะไรบางอย่างนะครับ เราสามารถที่จะใช้ดินสอตัวนี้นะครับ เป็นปากกาไฮไลท์นะครับ เช่น สมมติว่าเราต้องการจะไฮไลท์ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเพิ่มอำนวยความสะดวกให้นะครับ เพื่อมี ท่านไหนนะครับ ต้องการที่จะให้เราเซ็นเอกสารหรือว่าไฮไลท์งานสำคัญนะครับ เราก็สามารถที่จะมาไฮไลท์ผ่านตัว Editor ตัวนี้ที่ผมทำการพัฒนาขึ้นมาได้เลยนะครับ สมมุติว่า เราต้องการไฮไลท์เนี่ย เราไฮไลท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เราสามารถที่จะใส่คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ คอมเมนต์ก็คือว่า add text เข้าไปใน doc นั่นเองนะครับ คอมเมนต์ก็ เราก็มาคลิกบริเวณที่เราต้องการคอมเมนต์นะครับ สมมติว่ามอบหมาย ให้ WOOTTIPONG นะครับ โอเคไหมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะลากไปยัง ตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนหน้าแบบนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าโอเค เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้านะครับ ก็เปลี่ยนหน้ามา แล้วก็เมื่อเราทำการใส่คอมเมนต์ไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ Signature เข้าไปนะครับ ก็คือ add image นะครับ ก็จะเป็นลายเซ็นของเรานะครับ แล้วก็ลากมาบริเวณที่เราต้องการแบบนี้นะครับ โอเค ปรับขนาดให้ตรงนะครับ ใส่ตัวลายเซ็นไปที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดินสอนะครับทำการ วนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไฮไลท์หรือว่า mark จุดที่เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นลายเซ็นของผมนะครับ จากนั้น เมื่อเราทำการ edit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการ save with Google Drive ตัวนี้นะครับ เมื่อเราทำการกดปุ่มตัวนี้เนี่ย ตัวโปรแกรมนะครับจะทำการอัปเดตที่ Google Drive ให้อัตโนมัตินะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเซฟให้ดู กดเซฟปุ๊บรอสักครู่นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต เห็นไหมครับทำการอัปเดต Google Drive เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่มันก็จะทำการโหลดลงมาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้เราดูผลลัพธ์นั่นเอง เห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะ edit ไฟล์หรือว่าเนื้อหา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความแน่ใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการดาวน์โหลดลงมาไว้ที่เครื่องนะครับ แล้วก็ลองทำการเปิดด้วยโปรแกรมตามท้องตลาดดูนะครับว่า PDF ตัวนั้นเนี่ยจะถูกแก้ไข แล้วก็สมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ Open with นะครับ เปิดด้วย Foxit เลย ลองเลื่อนลงมาครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ถูกแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจไหมครับ สามารถที่จะ ทำการ edit บนตัว Google Drive ได้เลยนะครับ สะดวกเป็นอย่างมากครับสำหรับคนที่ต้องการคอมเมนต์หรือว่า นำไปประยุกต์ใช้งานเกี่ยวกับลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดได้นะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับ สามารถที่จะทักหลังไมค์ผมมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ